นึกแล้วเห็นไหมซาริกานิจริงๆด้วยครับทุกคน <laughs> ซาริกานิดาเตะกุ้งกล้ามแดงอ่ะ ที่มันเป็นตัวแบบกุ้ง เหมือน lobster แต่มันเป็นกุ้งกล้ามแดงอ่ะนะ <laughs> นึกแล้วมันต้องไม่ใช่แมวอ่ะดูสิให้อุปกรณ์มาไปตกน้อง เกือบจับกินแล้วไหมล่ะ <laughs> โยซุยโยซุยโรยะคาวาโนะ อาซาเซเดวะ โยซุยโรก็คือที่ผ่านของน้ำนะครับโยซุยโรนะแล้วก็อาซาเซก็คือแม่น้ำที่มันตื้นๆอ่ะไม่ลึกมากอ่ะซาริกานิยะคานิโอสึรุโคโตกะเดกิมัสสามารถที่จะตกพวก อ่ากุ้งกล้ามแดงแล้วก็พวกปูได้ว่างั้นซูริพอยต์โตสังしてみましょうโอเคเข้าใจแล้ว เคฟิต ใช่แล้วครับ เคฟิตนั่นเองนะครับ เคฟิตนี่ภาษาไทยเป็นกุ้งกล้ามแดงพี่ดิวเข้าใจถูกใช่ไหม แล้วถ้ามันกุ้งกล้ามเขียวล่ะมันจะเป็น เค เคฟิตไหมหรือจะเป็นกรีนฟิต <laughs> หาเรื่องจริงๆโอเคแสดงว่าน้องอยู่แถวนี้แหละ
よっと。ほうほう。
โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องนี่นี่นี่ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวดู มีไหม แถวๆนี้มีเงาน้องไหม เอ๊ะเหมือนไม่มีแฮะ เดี๋ยวนะ
しんちゃん、
โอ้
そろそろご飯じゃよ。
เอาได้เวลากินข้าวแล้วอ่ะกำลังสนุกเลยอ่ะ เงา ภาพสวยอ่ะ ภาพเขาสวยจริงๆนะ โอ้โหย
いただき
อิตาดากิมัสกินอะไรกันอ่ะ อ้าวไม่ให้วิเคราะห์หน่อยเหรอ <laughs> จะวิเคราะห์ซะหน่อยว่ากินอะไรกันมื้อเย็น ถูก
เฮ้ย
ไม่เป็นไร ถึงแม้จะค่ำแล้วเราก็หนีได้หนีไปเที่ยวได้ทุกคนครับ เราจะไปจับ <laughs> ซาริกานิ น้องเราต้องไปจับน้องมานะเพราะเดี๋ยวน้องน้องอดตายนะครับ คิดว่าคุณป้าก็น่าจะหาน้อง เอาคุณป้าอยู่ไหนเนี่ยนั่นไงนั่นไงน้องอยู่นั่นน่ะเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้ว
よっと。
จับนี้ก่อน จับนี้ก่อน
よっと。
อะไร
よっと。เฮ้ย
นี่น้องอยู่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แน่เลยเนี่ยเฮ้ย
ほうほう。
หย่อน <laughs> น่ารัก น้อง น้องใช่ไหมสัตว์เลี้ยงของคุณป้าเนี่ย จับกินซะเลยเนี่ย นี่แหละใช่ปะ
ว้าว
อเมริกาซาลิกานี่โอ้ย เคฟิตอเมริกาซะด้วย ดูสิเพื่อนตัวเบิ่มเลย ใช่ตัวนี้ไหมหว่า หรือว่าไม่ใช่เดี๋ยวไปหากันนะ เราไม่รู้ไงว่าตัวไหนเราก็ไม่ต้องไปจับเยอะๆปะ หรือว่ามันเป็นกุศโลบายของคุณป้าที่แบบว่าอยากกินกุ้งกล้ามแดงปะวะ <laughs> หลอกให้เราไปจับเยอะๆแล้วก็จะไปต้มกินอย่างนี้หรือเปล่านะ โหดเกิน โอ้ โฮตาดู อะไรไปไม่ได้ เดี๋ยวจะไปไงก่อนฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ย
ไปไม่ได้แฮะ เศร้า คุณพี่มาอะไรทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้ ซาดิกานี่ซาดิกานี่ซาดิ กานี่โอโอโอชบชบ
หยุด
เกตโตดาเซเอ้า
ว้าว
มีแต่ปลาแฮะปกติตรงนี้มันจะมี
เฮ้ย
มีปูนะเหมือนเคยเห็นว่าเขามีปูนะตรงเนี้ย หรือว่ามีแต่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อปกติจะมีนี่นะหรือว่าเงาเงานี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดูแป๊บ เนี่ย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 ใช่ใช่เงานี้ปะ ไอยศตก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มั่นใจมันมืดครับมองไม่เห็นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เด็กห้าขวบมาทำอะไรตอนกลางคืนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอ เศร้า ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยว ไปแล้วเข้ามาใหม่ นั่นไงเจอแล้วนี่แหละเทคนิค ให้รู้ซะบ้าง ยศโต
เฮ้ยเฮ้ย
มามะ มามะ อุ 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 ชชชชชชช แทนแท
เฮ้ย
น อเมริกาซานิกานี มีปูด้วยขอจับปูได้ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปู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 
どれどれ。
โดเลโดเล จับปูเล่นจับปูเล่น มามะ โอ้ปูมาแล้วปูมาแล้ว ชบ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 
เฮ้ยเฮ้ย
สาวากานี น่ารักสาวากานีเป็นเป็นเอ่อปูที่น่ารักมากๆตามันจะเล็กๆก้ามมันจะใหญ่ๆตกไปอีกสองตัวก็กลับบ้านนอนได้แล้วมั้งเนี่ยดึกแล้วเดี๋ยวโดนตี
เฮ้ย
<laughs> มาแอบตกปลาตอนกลางคืนเนี่ยเด็กห้าขวบอ่ะปล่อยมาได้ไงเถอะฮัลโหล
ว้าว
โอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวใหญ่อ่ะสิบห้าเซนเลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้โช มามะ เหมือนจะเป็นปลาดุกหรือเปล่าไม่รู้ มานาไม่มาแฮะเอาใหม่ใหม่ ต้องไปโยนใกล้ๆชิรอลอมหน่อยดิ เฮ้ยชัตโต้
หยุด
<laughs> มันหนีไปไกล เฮ้ยชัตโต้ นี่เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย
หยุด
<laughs> โยนโยนแม่นๆหน่อยชินจัง โยนแม่นๆหน่อยดิ
เฮ้ย
นั่นแหละ ใช่เลย มามะ โอ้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  ตา
เฮ้ย
นามาสึ ปลาดุกจริงๆด้วย ไปไปเดินเล่นกัน ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอ่ะนึกถึงตอนเด็ก ต่างจังหวัดมันอารมณ์ประมาณนี้แหละครับทุกๆคน ตอนค่ำๆเขาก็จะไม่มีไฟแล้วอ่ะมืดๆแบบนี้แหละ เสียงบรรยากาศใช่เลย มีเสียงกบเสียงแมลงเสียงลมพัดเสียงน้ำ มีเสียงแมลง บรรยากาศ โอ้หิ่งห้อยเหรอนี่เนี่ย อะไรยศโต อะไรยศโตเอา หิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อยเองอยู่ไหน ผีหลอกกันเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหิ่งห้อยเองอยู่ไหนเนี่ย ข้างหน้าเหรอ เดี๋ยวสิหิ่งห้อย หิวกบไม่ใช่ไม่ใช่หิวกบดิ เดี๋ยวเดี๋ยวหิ่งห้อยเองอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว ทำไมจับไม่ได้อ่ะ <laughs> ผีหลอก ใช่ปะเตะ โอ้ยเนี่ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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 มันผิดปกตินะทำไมจับไม่ได้อ่ะ <laughs> สอ สอ นันดาโตโคโน โคโน โคโน เดี๋ยว ได้แล้วโอ้ย เหนื่อยจัด เอาไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่สิมันค่ำแล้วนี่นะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ ไอ้โจ
うんうん。
โอ้คุวากาตะ อีแน่ โอบาเกะ โอบาเกะไม่มีหรอกต่างจังหวัดอ่ะ เอาเขาไม่ให้ไปอ่ะ บรรยากาศดีดี ยังไม่เห็นรถไฟวิ่งผ่านเต็มๆเลยนะบางที โอ้ มีอะไรอยู่ตรงนั้น
Whoa!
โคโกมิ โอ้ พรีมโรสซัง สมัครเป็นสมาชิก เรียนภาษาญี่ปุ่นเริ่มต้นถึง เอ็น สาม โยโกโซ ยินดีต้อนรับสมัครเข้ามาแล้วก็ไปเรียนใน playlist ได้เลยเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครเป็น Membership ช่อง YouTube พี่ริวได้นะครับก็ อ่าก็จะมีระบบ
よっ。
อ่าสอนตั้งแต่ เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง นะครับ ส่วน เอ็น หนึ่ง เนี่ยต้องสมัคร กับพี่ริวโดยตรงนะ
เฮ้ย
คือในระบบยังไม่มีนะครับ งั้นใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นก็ไปสมัครเป็นผู้สนับสนุนก็ได้ หรือว่าจะ สมัครโปรปีใหม่กับพี่ริวก็ได้นะครับตอนนี้
Whoa!
สอนภาษาญี่ปุ่นเริ่มจากศูนย์ถึง เอ็น หนึ่ง เดือนละ หนึ่งพัน
よっ。
เป็นสมาชิกครบ สามสิบหก เดือนเชิญเข้ากลุ่มตลอดชีพนะครับ ตลอดชีพก็คือเรียนจนกว่าจะสอบ เอ็น หนึ่ง ผ่านอ่ะ สนใจก็มาเป็นสมาชิกได้นะ
Woohoo!
เย่ ไปแล้วไปแล้ว ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวโดนดุ โอ้
Yep!
แม่ทีแบบนี้จับครั้งเดียวได้แฮะ
Whoa!
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ขอบคุณที่สมัครสนับสนุนแล้วก็มาเรียนด้วยกันนะ เกมอะไรครับ クレヨンしんちゃん 炭の町のシロนะครับ เกมสนุกมากอ่ะ ขอบอกว่ามันฟินมากเลย เกมนี้เป็นเกมที่เล่นไปแล้วเรารู้สึกได้ฮิวจิตใจนะครับเหมือนเราได้พักอ่ะ
Woohoo!
ทุกคนเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะหลับคามือถือนะครับ ลุงเรียนจนกว่าจะผ่าน เอ็น ห้า ซูเปอร์ซังถ้าไปสอบป่านนี้สอบผ่านแล้ว เอ็น สี่ อ่ะ ไม่ไปเฉยๆเถอะ <laughs> そろそろ眠くなってきたようだเหมือนจะง่วงแล้วนะเนี่ย ได้เวลานอนแล้ว
寝てりゃ可愛いんだけどな。
เนเตเรีย เนเตอิเรบะ ถ้านอนอยู่เนี้ยคาวาอินดาเกโดนะ เนเตเรียคาวาอินดาเกโดนะ ถ้านอนอยู่ก็น่ารักดีอยู่นะ นอนหลับฝันดีชินจัง ฮิมาวาริจัง